ในช่วงสงครามที่ทุกคนกำลังเคร่งเครียดหมอบหลบกระสุนอยู่นะครับมันก็ได้มีหัวหน้าทหารคนหนึ่งฮะได้ตะโกนขึ้นมาว่าไอ้พวกบ้า เอ็งกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยลุกขึ้นมาสู้กับกระสุนสิแค่กระสุนเม็ดเล็กๆแค่นี้เองจะกลัวมันทำดอยอะไรล่ะซึ่งทหารทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับพวกเขาก็ยังก้มอยู่ครับก็ยังไม่ลุกขึ้นมาฉันบอกให้เอ็งลุกขึ้นมาไงเราไอ้ระยะทางความห่างแบบเนี้ยนะขนาดตัวช้างเนี่ยมันยังยิงไม่โดนเลยลุกสิลุกลุกและทันทีที่ทหารเหล่านั้นยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะครับเสียงโป้งมันก็ได้ดังขึ้นมาครับผมและไอ้หัวหน้าทหารคนนั้นที่ยืนด่าพวกเขาอยู่เปล่าๆเนี่ยก็ปลิวตกลงไปบนพื้นพร้อมกับสภาพที่เบ้าตาของเขานะครับมันโบเป็นรูกลวงรูใหญ่กันเลยทีเดียว ซึ่งไอการตายครั้งนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นการตายที่จัดง่าวแล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งนะครับของหัวหน้าทหารที่มีชื่อว่าจอห์นเชดวิก แต่ทว่าเพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่ามันก็ไม่ได้มีแค่นายทหารคนนี้คนเดียวนะที่ได้ตายในสนามรบแบบจัดง่าวแบบนี้นะครับเพราะว่าตลอดเวลาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอะไรแนวนี้อยู่ประจำเลยนะครับและนั่นแหละครับผมรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยก็ได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟังกันแล้วในวันนี้นะครับผมกับเรื่องราวของ เจ็ดผู้คนที่ไปจบชีวิตด้วยความที่พวกเขามีเซลล์สมองไม่ถึง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์กันนะครับผมที่แอดเนี่ยก็จะเล่าเรียงกันไปตั้งแต่สงครามในยุคโบราณจนถึงสงครามในยุคปัจจุบันเลยแล้วกันที่เอาเป็นว่าเมื่อพร้อมกันแล้วเราก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับกับอันดับต่อมาครับอันดับที่หก ถุงขนมของกษัตริย์ โดยเรื่องราวในการตายครั้งนี้นะครับก็นับว่าเป็นการตายที่แบบโด่งดังมากเลยครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับเพราะนอกจากมันจะเป็นการตายที่แบบง่าวๆแล้วเนี่ยไอ้วิธีการตายนะครับมันก็ยังทรมานจนกระทั่งคนเนี่ยเขาได้จดจำแล้วก็เอามาเล่าขานกันถึงทุกวันนี้เลยก็คืออย่างนี้ครับมันก็มีนายทหารคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมทริเดสหรือว่านายทหารชาวเปอร์เซียคนหนึ่งที่เขาก็จะมีฝีมือมากในอาชีพการทหารเลยแหละครับผมหากแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีไหวพริบสักเท่าไหร่นะครับที่เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ครับก็คือ ในตอนนั้นเองยังอาณาจักรที่นายทหารคนนี้เขาได้รับใช้อยู่นะครับมันก็เหมือนกับว่าจะมีกบฏอะไรขึ้นมาเนี่ยแหละที่ก็ทำให้ทางเมืองนะครับต้องส่งนายทหารผู้เนี่ยเข้าไปใช้ฝีมือของเขาในการสังหารกับหัวหน้ากบฏครับและเขาก็ทำได้อย่างดีมากเลยคือมันจะมีการยิงธนูไปปักขาของไอ้ตัวกบฏเหล่านั้นหลังจากนั้นก็ลากตัวกบฏลงมากระทืบไปแบบเสียงชัดดาวเนี่ยดังลั่นกลางสนามรบกันเลยนะครับคือเขาจัดการได้เก่งมากเลยนะซึ่งพอหลังจากจัดการได้เสร็จแล้วนะครับนายทหารคนนี้เนี่ยก็ได้รับสมบัติหรือว่าของมีค่าอะไรมาจากกษัตริย์หรือว่าผู้ปกครองเมืองกันอย่างมากมายเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าแบบไอการให้ของขวัญครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าการที่กษัตริย์จะมาให้รางวัลเขาอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันเหมือนจะแทรกถุงขนมเข้ามาด้วยครับคือเหมือนกับว่าองค์กษัตริย์องค์นี้เนี่ยเขาอยากจะได้รับเครดิตไงว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้ปราบกบฏคนนี้ด้วยตัวของท่านเองกษัตริย์นั่นแหละก็เลยได้ส่งถุงขนมมาให้ทหารผู้ที่มีชื่อว่าเมทริเดสผู้นี้นะครับผมแล้วก็บอกกับนายทหารผู้นี้ประมาณว่าลือลือลือเอาของในถุงขนมนี้ไปนะแล้วเดี๋ยวอัวขอเครดิตต่างๆที่ไปกำจัดกบฏเนี่ยมาให้อัวคนเดียวก็เลยก็แล้วกันนะซึ่งนั่นแหละครับเมื่อนายทหารคนนี้ได้รับถุงขนมมาเนี่ยเขาก็แบบ ปิดเรื่องต่างๆที่เขาได้ไปกำจัดกบฏคนนั้นมาแบบเงียบกริบเลยนะครับปล่อยให้กษัตริย์เนี่ยได้ไปโม้มอยเรื่องราวขององค์กษัตริย์กันอยู่นานนะครับผมจนกระทั่ง มันเหมือนก็จะมีอยู่คืนหนึ่งนะครับที่นายทหารคนนี้เนี่ยก็ได้ถูกรับเชิญให้ไปเข้ายังงานเลี้ยงไปเจียข้าวกินเหล้าอะไรกันนะครับและนั่นแหละพอเหล้ามันเข้าปากยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับมันก็ทำให้ลิ้นเนี่ยลื่นยังไงล่ะครับนายทหารคนนั้นก็เลยโม้มอยแล้วก็แบบพรวด หลุดเรื่องราวที่เขาเนี่ยเป็นคนซึ่งไปฆ่าไอ้กบฏคนนั้นออกมาแล้วก็ไม่ใช่หลุดเรื่องราวออกมาธรรมดานะเขายังโม้มอยบอกถึงเรื่องที่กษัตริย์ได้เอาถุงขนมอะไรมาให้เขาเพื่อจะปิดปากบอกเขาอีกแล้วก็แบบไปดูถูกกษัตริย์นานาเลยละครับผมคือสบถด่าแบบทุกคำในใต้หล้าที่เขาจะคิดได้นะครับผมซึ่งนั่นแหละ เพื่อนๆคิดว่าชายคนนั้นเขาจะโดนอะไรล่ะครับโดนพิซซ่าเดลิเวอรี่หรือเปล่าครับก็ต้องบอกว่าไม่นะครับพิซซ่าเดลิเวอรี่เนี่ยมันยังเบากว่านั้นมากนะครับผมคือในเวลาต่อมาพอความเสียหายไม่ได้เข้าไปถึงพระหูพระกรรณของกษัตริย์แล้วว่านายทหารเนี่ยได้ไปโบ๊ะเรื่องความลับอะไรของท่านออกมาหมดแล้วนำซ้ำยังว่าท่านอีกนะครับผมกษัตริย์ก็ทรงปรี๊ดมากเลยสิก็เลยได้มีการวางแผนให้จับเอานายทหารคนนั้นนะครับมาทรมานในสิ่งที่แอดขอเรียกว่า ถังขี้หวานก็แล้วกันนะครับผมเพราะแอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแปลคำนี้เป็นภาษาไทยว่าอย่างไรนะครับเพราะมันจะเป็นเนื้อหาของการทรมานที่แบบเขาจะจับเอาคนซึ่งโดนทรมานน่ะมายัดไว้ในถังครับหรือก็มายัดไว้ในเรือสองอันที่เอามาประกบกันให้ลักษณะของตัวผู้โดนทรมานเนี่ยเหมือนกับเต่าที่อยู่ในกระดองนั่นแหละคือโผล่มาแค่หัวแขนขาอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตัวเนี่ยก็ขยับไปไหนไม่ได้แล้วก็จับให้แบบนอนหงายหน้าแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะเริ่มป้อนอาหารให้กับคนที่โดนทรมานเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งบ้างเอ่ยนมสารพันบ้างเอ่ยซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดนะว่ามันเป็นการทรมานตรงไหนเลยน้ำผึ้งกับนมเนี่ยมันก็ช่างดูหวานอร่อยใช่ไหมก็ต้องบอกว่าใช่นะครับมันหวานกับอร่อยแต่เขาก็ว่ากันว่าไอ้สองอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไป combination หรือว่าไปผสมปนเปอะไรกันในท้องเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการจู๊ดๆขี้แตกขี้แตนได้นะครับผมและไอ้ปริมาณที่เขาได้จับยัดเข้าไปในท้องของคนซึ่งโดนทรมานเนี่ยนะมันก็จะไม่ใช่แบบธรรมดางามๆหนึ่งมื้อนะครับแต่เขาจะยัดเข้าไปแบบเลี้ยงไก่กะทิเลี้ยงห่านทำตับห่านฟัวกราอะไรประมาณนั้นเลยล่ะคือแบบยัดลงไปให้ขี้แตกดากแหกทั้งที่อาหารเหล่านั้นยังไม่ได้รับการย่อยเลยนะครับนั่นแหละเมื่อเขายัดอะไรไปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเขาก็จะปล่อยไอ้คนที่ได้โดนมัดเหล่านี้นะครับให้ลอยเท้งเต้งไปกลางน้ำในลักษณะท่าของนอนหงายนะครับแล้วก็รอเวลาที่ขี้เนี่ยมันจะได้พุ่งพรวดพุ่งพรวดแล้วก็หมักขึ้นมาจนกระทั่งมันเหม็นเน่าไปทั่วทั้งถังนะครับผม แต่ทว่าคนที่โดนทรมานเนี่ยก็จะไม่สามารถเอามือมาล้างหรือมาเช็ดขี้อะไรได้ด้วยนะเนื่องจากว่าเขาก็โดนมัดแบบมือขยับอะไรไม่ได้อย่างนั้นแล้วใช่ไหมนึกถึงแบบคนอยู่ในกระดองเต่าแล้วขี้มันอยู่ในเต็มกระดองนั่นน่ะ หากแต่ว่าพอมันมีขี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าอะไรมันจะมีตามต่อล่ะครับ มันก็คือ พวกแมลงวันหรือว่าหนอนปรสิตต่างๆนั่นเองไงล่ะที่ก็เริ่มแบบปุ๊ดออกมาแล้วจากกองขี้นะครับแล้วก็มันเริ่มชอนชัยตามร่างกายของผู้ที่ได้โดนทรมานเนี่ยให้มันแบบอีรุงตุงนางกันมากเลยคือบางทีเนี่ยมันก็ไปชอนชัยตรงตามรูซอกต่างๆร่างกายจนกระทั่งไปเกิดผลเกิดแผลอะไรอย่างเยอะแยะเลยแต่เท่านั้นมันก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่าในระหว่างซึ่งคนที่ได้ถูกทรมานโดนแมงวันโดนอะไรตอมแล้วเนี่ยเขาก็จะโดนลากกลับมายังฝั่งใหม่เพื่อจะมาป้อนอาหารเพิ่มขึ้นครับผมเช่นเคยป้อนได้แบบขี้แตกขี้แตนเหมือนกันหรือบางทีก็แบบคนซึ่งโดนทรมานอยู่เนี่ยก็ฮากแตกออกมาเลยนะครับแล้วถามว่าพอเขาฮากแตกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อล่ะครับฮากต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกนำมาทาต่อยังตามตัวเรือหรือว่าตามถังอะไรก็ตามที่ได้พันธนาการบุคคลผู้นั้นอยู่นะครับเสร็จแล้วก็ผลักปล่อยเขาเนี่ยลอยน้ำกลับไปตากแดดต่อทำกันอย่างนี้ซ้ำๆวนๆเรื่อยๆนี่แหละครับจนกระทั่งผู้ที่ได้โดนทรมานเนี่ยถ้าไม่โดนแบบตากแดดจนแห้งตายก็จะโดนแบบหนอนอะไรต่างๆเนี่ยชอนชัยก็ไปยังบาดแผลเป็นบาดแผลติดเชื้อตายนะครับซึ่งแบบนี่แอดกำลังเล่าคลิปการตายแบบโง่ๆใช่ไหมเนี่ยนึกว่าเล่าคลิปเรื่องการทรมานกันอยู่แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับเรื่องราวของนายทหารผู้นี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างอย่างดีของสำนวนไทยที่ว่าปลาหมอตายเพราะปากนะครับผมซึ่งเอระหว่างที่แอดกำลังทำ research เรื่องนี้อยู่เนี่ยนะมันก็เหมือนกับว่าแอดจะไปเจอเรื่องราวของกษัตริย์ผู้หนึ่งที่ก็มีชื่อเหมือนกับนายทหารผู้นี้เลยนี่แหละที่ก็ได้ตายแบบโง่ๆเหมือนกันนะครับแต่ก็อยู่ต่างถิ่นกันครับซึ่งเรื่องราวของพระองค์เนี่ยก็จะมีอยู่ว่าพระองค์นะครับนอกจากจะเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยพระองค์ก็ยังเป็นนักรบที่แบบฉลาดหลักแหลมแล้วก็มีวิธีต่างๆในการฝึกตนเนี่ยให้แข็งแกร่งด้วยนะครับผมซึ่งหนึ่งในวิธีที่พระองค์จะใช้ในการฝึกตนเลยก็คือการไปดื่มพิษวันละเล็กวันละน้อยนะครับเนื่องจากพระองค์เนี่ยเหมือนกับว่าจะวิตกจริตเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะมีใครมาวางยาอะไรท่านเนี่ยท่านก็เลยแบบค่อยๆจิบพิษทีละนิดทีละนิดเพื่อให้ร่างกายของท่านนะครับเหมือนกับจะสร้างภูมิต้านทานต่อพิษอะไรได้นะซึ่งน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะไอ้วิธีการนี้เนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับผมไอ้เรื่องเล่านี้มันเป็นเพียงแค่น่าจะเป็นตำนานเท่านั้นแหละครับแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับพอหลังจากที่กษัตริย์ได้ดื่มพิษอะไรเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็ว่ากันว่าร่างกายของกษัตริย์องค์นี้นะครับมันก็จะสามารถทนทานได้ต่อพิษจากใต้หล้าเลยครับคือเอายาบ้ายาบออะไรมาวางองค์กษัตริย์เนี่ยกษัตริย์ก็ไม่ตายครับผม แต่องค์กษัตริย์ก็หารู้ไหมครับว่าไอ้การที่ท่านได้ทำแบบนี้เนี่ยแหละมันก็อาจจะเป็นเหตุแห่งการตายที่แบบสลดของท่านในเวลาต่อมาก็ได้นะครับผมก็คือเรื่องมีอยู่ว่าในเวลาต่อมาก็เหมือนกับองค์กษัตริย์ผู้นี้เนี่ยท่านก็จะเพลี่ยงพล้ำไงโดนตีเมืองได้แล้วก็ถูกเนรเทศออกไปอยู่ต่างแดนอะไรในปัจจุบันนะครับผมและในเวลาต่อมาเนี่ยท่านก็เหมือนกับจะมาโดนศัตรูจับตัวได้แล้วอีก องค์กษัตริย์ผู้นี้ก็เลยมีแผนที่จะ กดปุ่ม shutdown ตนเองเลยครับโดยการหาพิษนี่แหละเข้ามากรึบกันเข้าไปนะครับผมซึ่งแบบ จากที่เพื่อนๆได้ฟังคลิปมาเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆก็คิดว่ากษัตริย์เขาเนี่ยจะทำได้ไหมล่ะครับ มันก็ไม่ได้สิครับคือถึงแม้ว่ากษัตริย์จะพยายามดื่มกรึบเพิ่มโดสอะไรเข้าไปเท่าไหร่เพื่อให้เสียง shutdown มันดังออกมาจากตัวท่านนะครับแต่มันก็ว่ามันก็ไม่ดังสักทีหากแต่ว่ากลับกันครับพอยิ่งเพิ่มพิษอะไรเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยตัวของท่านนะครับก็แบบยิ่งได้รับความทรมานปวดแสบปวดร้อนจากพิษนั้นนะแต่ก็ไม่ตายนะครับก็ได้ดิ้นดึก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 อยู่คือดิ้นทรมานจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยองค์กษัตริย์ต้องได้ขอให้คนสนิทของท่านนะครับมาช่วยท่านกดปุ่ม shutdown หน่อยเถอะคือแบบหยิบดาบมากดปุ่ม shutdown ท่านเลยก็ได้แล้วนะครับ กษัตริย์คนนั้นก็ได้ดับไปจริงๆโดยก่อนตายท่านเนี่ยท่านก็ได้เจอกับสิ่งที่ท่านกลัวมานานแล้วครับก็คือการทรมานจากพิษนั่นเองนะครับผมคือมันจะเป็นฉากการตายอะไรที่น่าสมเพชมากเลยอะแต่ทว่ามันก็ยังไม่น่าสมเพชเท่ากับบุคคลในรายต่อมาหรอกนะครับนั่นก็คืออันดับสี่ Sigurd the Mighty หรือว่า Sigurd ผู้แข็งแกร่งนะครับผมซึ่งอาเฮียผู้นี้เนี่ยแกก็จะเป็นนักรบไวกิ้งผู้ที่ได้ปกครองหมู่บ้านแห่งหนึ่งของสกอตแลนด์นะที่ถ้าหากใครไป search ภาพของอาเฮียแกมาดูเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าหน้าตาของเฮียแกเนี่ยเป็นคนอะไรที่แบบเราไม่น่าจะเข้าไปยุ่งมากอ่ะเพราะแบบแหมทั้งหนวดทั้งกล้ามเนี่ยนะมันก็บอกเราได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเฮียแกเนี่ยโหดขนาดไหนครับคือโหดขนาดที่ว่าเวลาเขาจะเข้าไปรบอะไรในสนามรบนะเขาจะบอกให้กองทัพทุกคนคือไอ้ลูกกระต๊อบของพวกเขาเนี่ยไปตัดเอาหัวศัตรูที่พวกเขาชนะเนี่ยมาห้อยเอาไว้ข้างๆอานม้าพวกเขานะครับผมทำให้เวลาตอนที่พวกเขาเดินกลับจากสนามรบเนี่ยมันก็จะมีหัวคนนะครับได้ห้อยมาข้างๆอานม้าเหมือนเป็นโทรฟี่เป็นถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะอะไรประมาณนั้นน่ะ ที่พอกระเตงไปไหนแล้วชาวบ้านเห็นใช่ไหมชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเกิดอาการสยองไม่กล้าหือไม่กล้าอือคือเป็นการข่มขวัญอะไรประมาณนั้นเลยแหละครับผมแต่แบบเฮียซิเกิดผู้นี้นะครับแกกลับหารู้ไหมครับว่าไอ้วิธีการที่แกได้ทำอะไรประหลาดประหลาดแบบนี้เนี่ยแหละมันก็จะนำมาซึ่งจุดจบของเฮียแกได้เหมือนกันนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งที่เฮียซิเกิร์ตเขาได้เข้าไปตีปราสาทแห่งหนึ่งแล้วเขาไปรบชนะมาเนี่ยเฮียแกก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเจียนหัวศัตรูมาเช่นเดิมนะครับเอามาห้อยโตงเตงโตงเตงยังอ่านมาซึ่งไอ้เวลาที่หัวมันห้อยแล้วม้ามันได้เดินไปเนี่ยมันก็ต้องมีการแกว่งไปแกว่งมาใช่ไหมครับผมและนั่นแหละครับไอ้ความแกว่งนี้เนี่ยมันก็เผอิญเผอิญเป็นจังหวะซิทคอมมากที่ได้เอาหัวของทหารซึ่งซิเกิร์ตได้ตัดมานะครับมันงับตรงขาเฮียซิเกิร์ตเราครับคือแบบนี่แอดสาบานได้นะว่ามันไม่ใช่หนังซิทคอมตลกอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ปากของศัตรูที่มันมางับขาเฮียซิเกิร์ตเนี่ยนะครับมันก็ดันสกปรกเยี่ยงดากด้วยครับคือฟันฟนมันก็คงไม่รู้จะปรงแปลงอะไรเลยนั่นแหละด้วยความสกปรกของปากมันเนี่ยพอกัดขาเฮียแกก็เป็นแผลใช่ไหมมันก็ทำให้เฮียซิเกิร์ตผู้นี้นะครับพอกลับมาถึงค่ายที่บ้านเนี่ยก็มีอาการติดเชื้อแล้วก็ตายไปที่สุดครับ จนทำให้มันเคยมีการพูดกันเล่นๆไปเลยนะครับว่าหนึ่งในอาวุธที่โหดที่สุดในสงครามเนี่ยมันก็คือฟันนั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งนักรบที่ได้ตายแบบน่าสยดสยองเลยนั่นก็คืออันดับที่สามครับ ประมุขอติลาแห่งชาวฮันหรือว่าชนชาติหนึ่งในแถวๆยุโรปตะวันตกที่ไอชนชาตินี้เนี่ยมันจะเคยเป็นคู่อริกับอาณาจักรโรมันมาเลยนะครับผมซึ่งครั้นที่พระองค์ได้ขึ้นเป็นประมุขเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะเป็นรัชสมัยที่ผู้คนต่างๆรอบๆราชอาณาจักรนะเขาได้เกรงกลัวพระองค์มากนะครับเนื่องจากว่าไอ้วิธีการที่ประมุขอติลาผู้เนี่ยจะเข้าไปบุกรุกนะแกก็จะเข้าไปบุกแบบโหดมากคือไม่มีกฎกงกฎเกณฑ์อะไรในสงครามเลยเข้าไปตีหมดครับลูกเล็กเด็กแดงอะไรไม่สนชุบชับทิ้งหมดเลยคือหวังอย่างเดียวเพียงแค่ชัยชนะนะครับผมนั่นมันก็ทำให้เฮียแกเขาได้ดินแดนมาจริงๆนะครับคือว่ากันว่าไอ้ตรงที่เป็นอิตาลีในปัจจุบันนะสมัยของท่านประมุขแกนะครับแกเคยไปฮวบมาได้เกือบสองในสามเนี่ยนอกจากนั้นก็ยังมีบุกไปตีพวกเปอร์เซียฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้กันอีกมากมายเลยนะครับแต่แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งหลังจากที่ท่านประมุขอติลาได้จัดงานเลี้ยงนะครับมันก็มีคนไปพบว่าประมุของค์นี้เนี่ยได้นอนเครื่องดับอยู่ในห้องของแกแล้วครับแล้วก็แบบมีสภาพที่ทุลักทุเลมากเลยคือหน้านะครับเวอะวางลาวเขามีของมีคมอะไรเนี่ยมาจ้วงไปแหลกเลยแล้วก็ตัวนี่ก็คือดูไม่ได้เลยคือโดนจ้วงเหมือนกันนะครับผมที่เมื่อพูดมาแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดว่าคงแง่ละสิท่านประมุขเนี่ยได้ไปสร้างศัตรูเอามาไว้เยอะไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็คงเกิดขึ้นจากศัตรูของพระองค์เนี่ยแหละที่ก็ได้บุกเข้ามาแล้วก็มาทำเรื่องราวอะไรโหดร้ายกับพระองค์แบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่ก็ต้องบอกว่าไม่นะครับผมเพราะเอาจริงๆแล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันได้มาเปิดเผยภายหลังว่าไอ้การกระทำอันโหดร้ายเหล่านี้นะครับมันเป็นการกระทำจากคนของพระองค์เองครับแล้วก็ไม่ใช่บุคคลที่เกลียดองค์ประมุขผู้นี้ด้วยนะแต่เป็นคนที่เทิดทูนองค์ประมุขนะครับซึ่งแบบเมื่อพูดมาอย่างนี้เพื่อนๆก็คงจะงงใช่ไหมว่าเอ๊ะมันมันเป็นไปได้ยังไงแล้วมันมีต้นสายปลายเหตุยังไงนะครับผมก็คืออย่างนี้ครับก็คือย้อนกลับไปในช่วงงานเลี้ยงที่องค์ประมุขได้จัดแล้วท่านก็มีการฉลองอะไรเป็นใหญ่เลยนะครับอยู่ๆเนี่ยท่านประมุขก็เกิดมีเลือดกำเดาไหลออกมาครับที่ก็ไหลไม่หยุดเลยแล้วอยู่ก็สำลักเลือด <coughs> หลังจากนั้นก็ล้มตายไปอย่างไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะครับคือแบบ แค่เลือดกำเดาไหลอย่างเดียวมันถึงกับทำให้เราตายได้เลยเหรอครับนั่นแหละครับไอ้คนในสมัยนั้นเนี่ยมันก็งงเหมือนกันโดยเฉพาะกับองครักษ์พระองค์ที่อยู่ใกล้ๆตัวพระองค์นะซึ่งก็เห็นว่าอุ้ย ไอการที่องค์ประมุขมาตายแบบนี้เนี่ยมันช่างดูไม่เหมาะสมไม่โหดสลัดกับการที่ท่านเป็นกษัตริย์นักรบเหลือเกินพวกเขานะครับก็เลยได้เริ่มหยิบมีดแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆขึ้นมาที่แบบมีความแหลมคมนี่แหละเพื่อจะมาทำลายพระศพขององค์ประมุขนะครับที่ก็ทำให้ศพมันดูเละเละทุลักทุเลราวกับว่าท่านเนี่ยได้ทุลักทุเลไปตายอะไรในสงครามซะหน่อยนะครับมันจะได้ดูแบบสมเกียรติกับพระองค์นะครับคือ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอครับผม ซึ่งไอสาเหตุการตายของพระองค์เนี่ยนะแอดก็ลองไปหามาแล้วว่ามันคืออะไรนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยเราก็ทราบแล้วว่ามันคือโรคชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าโรคหลอดเลือดขอดในหลอดอาหารนะครับ ที่ฟังชื่อแล้วเนี่ยมันก็อาจจะงงๆนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันจะเป็นอาการอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะเป็นอาการของหลอดเลือดดำบริเวณชั้นใต้ผิวหนังของหลอดอาหารเนี่ยอยู่ๆมันก็ขยายตัวขึ้นมานะครับ ขยายตัวแน่นจนอัดหลอดอาหารนี่เต็มแบบขยับไปไหนแล้วก็โป้ง เลือดแตกแล้วก็ช้ำในตายไปเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นการอธิบายว่าทำไมตอนนั้นกษัตริย์นะครับถึงได้เลือดกำเดาไหลก็คือจริงๆแล้วเลือดมันได้คั่งอยู่ข้างในนานแล้วแต่ท่านไม่รู้ตัวนะครับและเลือดมันก็ค่อยๆมาไหลออกทางจมูกนั่นแหละเพราะว่ากันว่าไออาการชนิดนี้นะครับมันมักจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ชอบดื่มสุราอย่างหนักคือดื่มจนกระทั่งเป็นตับขงตับแข็งอะไรนะมันก็เลยเกิดอาการแบบความดันเลือดสูงจนดันแบบเลือดไม่มีที่ไปไหนเลือดก็แตกโป้งขึ้นมาอย่างนั้นแหละครับผมซึ่งไอตอนงานเลี้ยงวันดังกล่าวเนี่ยมันก็คงจะเป็นวันที่กษัตริย์เนี่ยคงจะดื่มเยอะเกินไปหน่อยละมั้งอาการหลอดเลือดขอดในหลอดอาหารนะครับมันก็เลยได้เกิดขึ้น แต่เอาเป็นว่าทีนี้เราหมุนเวลากลับมาสู่ในยุคใกล้ๆปัจจุบันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นแอดเล่าแต่สงครามในยุคโบราณมากเกินไปนะครับผมกับเรื่องที่สองครับจะตายอย่างนี้จริงๆดิ เอเมอร์สัน ฮอปไคนะครับก็เป็นหนึ่งในพลจัตวาที่เก่งเลยคือเขาเป็นเหมือนกับคนในกองทัพสหภาพในช่วงเวลาสงครามกลางเมืองของอเมริกานะครับที่ในตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้สร้างผลงานให้กับประเทศชาติอยู่มากเลยคือไปต่อสู้สงครามด้วยเทคนิคอันล้ำเหลือและที่สำคัญก็คือเฮียแกเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าความมีวินัยอะไรในกองทัพอย่างเข้มงวดด้วยนะ หากแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก หรือว่าตอนที่เฮียแกเนี่ยได้มีอายุไปห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับ เสียงโป้งมันก็ได้ดังขึ้นมาจากในห้องของแกครับผมแล้วตรงท้องแกเนี่ยก็เป็นรูกลวงอันใหญ่เลยซึ่งไอ้บาดแผลที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการที่ศัตรูได้บุกเข้ามายิงเฮียแกอะไรแบบนั้นนะครับผม หากแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาจากตอนที่เฮียแกนะครับได้ทำความสะอาดบ้องปืนอ่ะโดยการแหย่ๆของอะไรเข้าไปขัดๆในลำกล้องปืนนี่แหละครับโดยที่ไม่ได้นำเอาลูกกระสุนหรือว่าดินปืนข้างในนั้นออกมาก่อนนะครับโอ้ my god มีวินัยแทบตายแต่ดันตายไปเพราะดันลืมกฎพื้นฐานของปืนว่าเวลาเราจะทำความสะอาดอะไรเนี่ยมันก็ควรนำเอาลูกกระสุนออกมาให้หมดก่อนนะครับพระเจ้าซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็ยังพอเข้าใจได้นะครับผมแต่ว่าไอ้เรื่องต่อมานี่สิแอดบอกเลยว่าจุดจบของเรื่องนี้เนี่ยแอดเดาไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับผมนั่นก็คือเรื่องในอันดับที่หนึ่ง นายครับ กูรักมึงว่ะ โดยเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของนายทหารผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าฟังดีๆนะ ฮันดิทิสแคฟวันคุณแคสเลยเอาเป็นว่าชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะครับ ชื่อยาวมากเรียกว่าเฮียฮันก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับนายทหารคนหนึ่งที่ก็รักนายเขามากครับ ซึ่งนายของเขาเนี่ยก็คือไกเซอร์วิลเฮมที่สองแห่งเยอรมันนั่นเอง หรือว่าจักรพรรดิเยอรมันผู้หนึ่งผู้ที่ควบทั้งตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของทหารเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะมีเรื่องอะไรเข้ามาหลายอย่างเลยนะครับ ที่ทำให้องค์จักรพรรดิเนี่ยเขาไม่ได้สบายใจกัน ดังนั้นนายทหารผู้ที่รักท่านกษัตริย์แบบนี้เนี่ยเขาจะทำยังไงล่ะครับ เขาก็พยายามหาเรื่องราวอะไรต่างๆ มาฟื้นฟูจิตใจให้กษัตริย์เนี่ยรู้สึกดีรู้สึกฟีลกู๊ดกันบ้างนะครับ อย่างเช่น เรื่องพวกการแสดงอะไรที่อาจจะทำให้กษัตริย์เนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับพอดีเลยที่ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีทริปปาร์ตี้ล่าสัตว์ เพื่อแบบเฉลิมฉลองให้กับองค์กษัตริย์คนนั้นว่าท่านเป็นคนห้าวเป้งอะไรแบบนี้นะครับ กษัตริย์เนี่ยก็เลยได้ชวนอาคันตุกะต่างแดนกันมากมายเลย คือให้เพื่อนๆลองนึกถึงภาพงานเลี้ยงในปราสาทหินที่แบบเป็นยุโรปยุคกลางนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ตั้งอยู่ แล้วก็มีผู้คนมากมายมารวมในนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กษัตริย์เอ่ยหรือว่าแขกต่างๆที่พระองค์ได้ชวนมา หรือว่านายทหารเล็กๆน้อยๆเอ่ยเนี่ยแหละ ที่ก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารอยู่ในค่ำคืนนั้นนะครับ แต่แล้วอยู่ๆระหว่างที่ทุกคนกำลังรับประทานอาหารเนี่ย ไฟมันก็ดับลงตุ๊บ แล้วสปอตไลท์เนี่ยมันก็ได้ส่องไปที่ประตูหน้าห้องนะครับ เผยให้เห็นถึงชายคนหนึ่งที่ก็คือนายทหารชื่ออ่านยากคนนั้นแหละครับ เขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาเฉิดฉายราวกับเป็นนางพญาเลย ซึ่งที่แอดบอกว่าราวกับเป็นนางพญานี่คือนางพญาจริงๆนะ เพราะว่านายทหารผู้นั้นนะครับ ชีได้กระโดดออกมาในชุดของนักบัลเล่สีชมพูฟรุ้งฟริ้งและกระโปรงบานฟูฟ่องเพื่อมาเต้นรำในงานอะไรเลยอ่ะ คือเด้งไปเด้งมาแล้วบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอยู่องค์กษัตริย์บอกกษัตริย์คะกษัตริย์คะประมาณว่าอ่อยกษัตริย์อะไรอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอเท้าความก่อนนิดนึงนะครับว่าไอเยอรมันยุคเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้วเนี่ยเรื่องการทำอะไรที่มันดูเป็นแบบรักเพศเป็นผู้ชายรักกันหรือว่าคนแต่งหญิงอะไรแบบนี้นะ มันจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมากนะครับ คือบางทีเนี่ยก็อาจจะโดนศาลเตี้ยลากไปกระทืบให้ตายได้นะ แล้วเพื่อนๆคิดดูสิว่านายทหารคนนั้นเนี่ยเขาเล่นไปเต้นแต่งหญิงอะไรต่อหน้ากษัตริย์เนี่ยเขาจะต้องโดนกษัตริย์จับไปเชือดหรือเปล่าครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับผม คือแทนที่องค์กษัตริย์จะตกใจว่ามันแบบโอ้นี่มันขัดต่อกฎบ้านกฎเมืองอะไรแบบนี้ใช่ไหม องค์กษัตริย์กลับยิ้ม แล้วก็หัวเราะออกมาครับ คือ คือกษัตริย์ชอบว่างั้นเถอะ ทำให้นายทหารคนนั้นนะครับ ก็เริ่มเต้นอย่างแรงขึ้นอีกเลย คือเต้นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกันไปจนกระทั่งเสียง ตุบ มันได้เกิดขึ้นมานะครับก็คือเหมือนกับว่าไอเฮียนายทหารคนนั้นนะแกจะเต้นแรงเกินไปหน่อยไงจนกระทั่งโรคหัวใจคงได้กำเริบมั้งและเฮียแกช็อกชัตดาวน์ไปกลางแขกของงานเลยนะครับคือตายแบบงงๆว่างั้นเถอะหากแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะหลังจากที่นายคนนั้นได้ตายไปเสร็จใช่ไหม องค์กษัตริย์นะครับก็ได้รีบมีการสั่งให้นำเอาร่างของนายทหารผู้นี้เนี่ย ไปถอดเอาเสื้อถอดเอากระโปรงออกให้หมดเลยหลังจากนั้นนะครับก็ให้รีบนำเอาทหารเนี่ยไปฝังเพื่อปิดข่าวไม่ให้ประชาชนข้างนอกรู้ว่ากษัตริย์เนี่ยได้มีการมารับชมงานเริงระบำของชายแต่งหญิงอะไรแบบนี้หรือว่ากษัตริย์เนี่ยมีความใส่ใจในตัวผู้ชายที่มาอ่อยองค์กษัตริย์นะครับผมเนื่องจากเพื่อนๆยังจำได้ไหมไอ้ตอนแรกที่แอดบอกว่าองค์กษัตริย์ท่านนี้เนี่ยท่านได้มีดราม่าที่น่าเศร้าติดตัวจนทำให้ท่านเนี่ยซึมไปอยู่ซึ่งไอ้ดราม่าดังกล่าวเรื่องนั้นเนี่ยก็เหมือนจะเป็นข่าวซุบซิบนินทาที่ได้มาครหากษัตริย์ผู้นั้นว่าท่านเป็นผู้ชายสายวายนะครับผมเพราะแบบมีคนมักจะไปนินทาว่าเนี่ยองค์กษัตริย์นะสาเหตุที่ท่านได้เป็นแบบผู้บัญชาการทหารแต่งตั้งทหารอะไรไว้เยอะๆเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นเพราะว่าองค์กษัตริย์เนี่ยอยากได้ผู้ชายหล่อๆกล้ามตึงๆมาไว้รอบกายกันยังไงล่ะซึ่งไอตอนแรกที่คนเขาร่ำลือกันไปอย่างนั้นนะครับมันก็เหมือนกับข่าวโคมลอยไม่มีน้ำหนักอะไรนั่นแหละแต่ประเด็นก็คือพอข่าวมาได้ผุดขึ้นมาใช่ไหมองค์กษัตริย์นะครับก็กลับซีเรียสกับเรื่องนี้อย่างมากเลยครับคือมีการพยายามไปวิ่งเต้นอะไรเพื่อปิดข่าวเรื่องนี้จนกระทั่งผู้คนเขาสงสัยนะว่าอ้าวแล้วถ้ากษัตริย์ไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยกษัตริย์จะไปวิ่งเต้นทำไมล่ะครับนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ข่าวลือนี้เนี่ยมันยิ่งดูน่ามีความจะเป็นไปได้ไปใหญ่เลยนะแล้วประเด็นก็คือด้วยความที่เรื่องลักเพศอะไรในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับผิดคนเขาจะรับไม่ได้ใช่ไหมเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยลามปามไปถึงการบ้านการเมืองเลยคือชาวเยอรมันเนี่ยเขาก็กลัวว่า เดี๋ยวประเทศของเขาเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นประเทศที่อ่อนแอเหยาะแหยะอะไรหรือเปล่าหรือว่าบ้านเมืองจะล่มจมอะไรกันไปเลยนะครับผสมปนเปไปกับสถานการณ์ของเยอรมันยุคนั้นเนี่ยที่เศรษฐกิจก็เหมือนจะตกต่ำอยู่แล้วนะครับผมจนทำให้ความนิยมในตัวกษัตริย์เนี่ยได้น้อยลงเลยครับกษัตริย์ก็เลยกลัวว่าเออเนี่ยแล้วถ้ามันยิ่งมีข่าวเรื่องกษัตริย์ได้มาชมทิฟฟานี่โชว์อะไรในพระราชวังพระองค์แบบนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องนี้นะครับยิ่งวายป่วงเข้าไปใหญ่นั่นแหละครับกษัตริย์เนี่ยก็เลยต้องปิดบังเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเลยนะครับซึ่งประเด็นก็คือถ้าหากกษัตริย์ไม่ได้ชอบแบบนั้นจริงๆเนี่ยแล้วทำไมนายทหารผู้ที่รู้ใจคนนั้นเขาถึงจะไปแต่งหญิงมาเต้นโชว์กับกษัตริย์อะไรล่ะซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะมันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาบอก แต่ก็นั่นแหละครับเฮียก็ไปเต้นมาซะจนหัวใจเฮียแกเขาวายกันไปเลยทีเดียวซึ่งแบบเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งอันดับที่แอดได้เตรียมไว้นะนั่นก็คืออันดับของ นักรบคนสุดท้ายที่เขาเนี่ยได้วิ่งไปตายหนึ่งนาทีก่อนที่สงครามโลกจะจบนะครับผม แต่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับแอดจะเคยเล่าไปแล้วละเอียดยิบเลยมั้ง สามารถไปฟังกันได้ที่คลิปด้านล่างเลยนะครับว่าทำไมกันเขาถึงได้ตายหนึ่งนาทีก่อนสงครามจะจบนะครับผม หรือถ้าใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อ บ๊ายบาย